สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรติการภูอวด
ดิฉันนางสาวกนกพรประชา
ดิฉันนางสาวศศินากันหาสูงเนิน
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำโอริกามิจากกระดาษสีแบบง่ายค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พับให้ได้แบบนี้ค่ะ หากเราใช้กระดาษแบบนี้ทั้งหมด 6 ชิ้นเราจะได้ลูกบาศก์1ลูกแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้รูปแบบอื่นเราก็ใช้กระดาษอันนี้เป็นจำนวนเพิ่มขึ้นไปค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็มีหลายรูปแบบ ขนาดของโอริกามิก็จะขึ้นอยู่กับกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราตัดนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลย
วันนี้เราจะมาสอนพับโอริกามินะคะ ในแบบลูกบาศก์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาด 12 คูณ 12 เซนติเมตรนะคะ ต่อมานะคะ เราก็พับครึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ให้ปลายกระดาษมาชิดตรงนี้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วเราก็คลี่ออกนะคะ ให้เส้นนะคะ แนวตั้งหันเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็พับสามเหลี่ยมนะคะ ข้างล่างซ้ายนะคะ แล้วก็ข้างบนขวา ให้ได้ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็พับเข้ามาแบบนี้ ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็พับสามเหลี่ยมเข้ามา แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสอดเข้าไปด้านใน แล้วก็พับจากฝั่งนี้ไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะซ่อนไปด้านใน พอเราได้ลักษณะนี้แล้ว เราก็พลิกกลับด้านนะคะ อีกทางหนึ่ง แล้วก็พับลง แล้วก็พับขึ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แล้วเราก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแบบนี้แล้วนะคะเรา
จากที่ว่าได้พับชิ้นส่วนไปแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพับแบบนี้อีก6ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ
พูดใหม่
เมื่อทำครบ6ชิ้นแล้วนะคะ เราก็นำอีกชิ้นนะคะ มาเสียบเข้าในชิ้นแรกนะคะ แล้วก็นำอีกชิ้นนะคะ เสียบต่อกันไปอย่างนี้นะคะ หักเข้ามาค่ะ แล้วก็นำปลายของชิ้นนี้เสียบเข้าข้างในนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็นำอีกชิ้นนะคะ เสียบเข้าตรงนี้ค่ะ มันจะมีร่องอยู่ เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็เอานี้ขึ้นมา แล้วนำตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้ ขยับนิดหน่อยนะคะ ให้มันได้เข้าล็อก แล้วก็นำอีกชิ้นนะคะ หามุมค่ะ จะเหลือตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีร่องอยู่ แล้วก็เสียบเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นำปลายตรงนี้นะคะ เสียบเข้ามา ข้างใน ขยับนะคะ จะได้เข้าล็อกเข้าที่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ก็จะเหลือชิ้นสุดท้ายค่ะ เราจะหามุมนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปก่อน แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็จะมีมุมอยู่ตรงนี้ เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดตรงนี้จะพอดีนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปตรงนี้ จะได้ร่องพอดีค่ะ ส่วนตรงนี้ที่เหลือค่ะ เราจะเข้าไปในตรงนี้ได้เลย ขยับนิดหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็ขยับให้มันเข้าทรง เข้ารูปเข้าทรง
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการพับโอริกามิจากกระดาษสีค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือคนอื่นที่เข้ามาดูนะคะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ่งไหนยิ่งเละ